ลิงตัวหนึ่งที่คอยทำความสะอาดแล้วก็คอยดูแล Truman มาตลอดก็คือบานาน่า ซึ่งบานาน่าเองก็เป็นลิงที่ Truman เองก็ดูแลกันมาตั้งแต่เด็ก พอผ่านช่วงฤดูนั้นไป Truman พลาดหวังจากการเป็นจ่าฝูงในกลุ่มใหญ่ ถึงแล้วก็ได้มาเป็นจ่าฝูงในกลุ่มย่อยได้สักพัก แล้วก็ต้องตกอันดับมาอีก Truman ก็ย้ายฝูงมาอยู่กับอีกฝูงหนึ่ง ซึ่งก็เป็นฝูงของทาริมนั่นเอง ทาริมเป็นจ่าฝูงแหละตอนนั้น การย้ายฝูงนั้นมันทำให้อันดับที่ว่าเราไม่ดีอยู่แล้ว เราไปอยู่ฝูงใหม่ อันดับเรายิ่งต่ำลงไป เพราะว่าเราไม่มีเพื่อน เราต้องหาเพื่อน ไม่มีคน support นั่นคือจุดยาก แต่ก็ Truman ก็อยู่ได้จนถึงปัจจุบัน